ลาดนาเพียงครับ
โอ้เสียคอกควายลาดนาเพียงนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้มีโอกาสได้พูดคุยตัวจริงนะครับเนาะ <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวน้ำครับช่องเก่าชนะจน
ครับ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 
ครับมื้อนี้
ครับผม
ครับมีนำเสนอจากตัวแล้วครับ
วันนี้เอา มาเรียนน้ำพี่น้ำน้องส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 องตัว
สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับสิได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการเปิดราคาควายของช่องเก่าชนะจน พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านชาดครับ ตำบล เมืองพล อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็สิเป็นตลาดบัวใหญ่นะครับเด้อขออนุญาตแนะนำสถานที่หน่อยหนึงนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามช่องเก่าชนะจนในวันเสาร์ทุกเสาร์นะครับเนาะพี่น้องก็สิได้เยี่ยมชมตลาดบัวใหญ่ก่อนนะครับเด้อเสร็จแล้วก็สิมาตลาดนัดเมืองพลต่อครับสำหรับพี่น้องที่สนใจสองตลาดนี้ก็แนะนำว่าให้ไปตลาดบัวใหญ่ก่อนครับพี่น้องเพราะว่าตลาดบัวใหญ่สิเลิกก่อนเด้อครับเด้อ นายฮ้อยก็สิ ไปตลาดบัวใหญ่ก่อนเสร็จจากตลาดบัวใหญ่ก็สิมาปิดตลาดอยู่ที่ตลาดบ้านชาดครับก็คือส่วนใหญ่ก็สิมาจบอยู่นี่มามาเมิดอยู่นี่แหละครับครับพี่น้องเพราะฉะนั้นขออนุญาตแนะนำพี่น้องเนาะที่อยู่ทางไกลหรือว่าต่างจังหวัดครับก็ อยากมาสองตลาดนี้ให้ไปที่บัวใหญ่ก่อนครับเสร็จแล้วก็มาที่ตลาดบ้านชาดได้ครับหากมีการปิดจังใด ช่องเก่าชนะจนก็สิเป็นสื่อซอยประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ฮู้อีกเทื่อหนึ่งครับผม ครับหรือว่าสงสัยจังใดก็สอบถามเข้ามาใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเด้อ ครับผม มื้อนี้ก็ควายก็สิบางตาแน่ครับแต่ก็มีให้พี่น้องเมืองหลายเด้อครับเด้อเมืองถือว่าหลายอยู่ครับผมก็สิขออนุญาตแบ่งคลิปออกเป็นสามคลิปครับสามตอนพี่น้องเพื่อให้พี่น้องได้เมืองต่อเนื่องครับก็อาจสิทิ้งช่วงอยู่เด้อครับเพราะว่าขออนุญาต ใส่เวลาในการตัดต่อครับเพราะว่าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะครับเนาะอาจสิใส่เวลาแน่ครับผมก็สิแบ่งเป็นสามตอนครับ ครับเสียเวลามาดนแล้วก็สิพาพี่น้องเขาไปเยี่ยมชมตลาดนะครับเนาะไทยถามพี่น้องไหนหอยเฮาครับผม จากเนี่ย
ห้อยเลี่ยนครับ
ครับผมบ้าน
ศูนย์แปดเจ็ดหกสามหกสี่หนึ่งสี่เก้ามาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะโอ้ครับมื้อนี้มาจากตัวละ
ครับผม ได้มาสี่หาตัวหาตัวครับ
ขายไปไป
ขายไปแล้วสองครับเหลือสามตัว
โอ้ยังอยู่เนาะอ๋อยังให้ชมอยู่นี่เท่าใดเนาะครับเนี่ย
ครับ เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
แมน
ท่องบ่ล่ะ
อันนี้ท้องว่างครับ
ลูกผสมบ่เนี่ย
แมนครับควายลูกผสม
เอ่อสมมูลานี่เตี่ย
แมนครับ ควายท้องว่าง
ลูกเท่าใดแล้วให้ลูกเท่าใดแล้ว
ลูกสามตัวครับ
ลูกสาม
ครับ
ตอนนี้ท้องว่าง
แมน ซื้อมาว่าจะรอผสมนี่แหละครับ
เอาเทียบส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าเนาะ ห้อยสูงเท่าไหร่ก็
ผมบ่ ร้อยห้าสิบห้า
ร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ควายอยู่ที่ร้อยสามสิบเก้าเนาะ
แม่นครับ
ลูกสามท้องว่าง
แม่น
โอ้ยาวนะครับเนาะลำโต
โอ้
อันนี้ราคาห้องเนาะ
ครับครับผม
ราคาห้องราคาห้องต่อรองได้
แม่ลูกหกแปดลูกตัวแม่
อ๋ออันนี้แม่ลูกหกแปด
ครับ
ลูกตัวเมีย นี่ได้ครับพี่น้อง
ลุงลุงมันต่อบ่ได้อีกแล้วเบิดแล้ว บ่บ่ครับบ่ผมซื้อบ่ได้หลายปานนั้นดอกผมบ่ได้ซื้อถือปานนั้นผมซื้อซื้อมาผมกะว่าสิซื้อไปทับเอา เพราะว่ากล้วยจังซี่ผมก็หาคือกันอันนี้ผมเอามาผมลองมาเบิ่งซื้อกล้วยบ่หลาย
หกสิบแปดได้พี่น้องลูกแม่
หาไม่ผู้มักนำผมว่าสิขายบ่หลุดเจ็ด ให้เจ้านี่สุดพิเศษนั่นแล้วไปบ่ได้ลุง เต็มที่แล้วเบิดแล้วครับ ห้าพันลุง บอกแล้วบ่ขึ้นคำคิดว่าเจ้าของโง่ผิดจ้ะดอก คันขายราคานี้เจ้าของซ้ำบ่ได้หยัง
นอกจากนี้แล้วโยทั้งบ้านมีอีกบ่
อยู่ทางบ้านก็มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะ
แม่น
คันคันสนใจก็ติดต่อไปตามเบอร์เลยเนาะครับเนาะ
ครับครับตามเบอร์ครับ
อ่าเข้าไปเยี่ยมชมโยร้อยเอ็ดได้เลย
ครับครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับผม
ผมมันนั่นอยู่บ้านซ้ำสูงครับ
ซัมซุง
บ้านกระนวนซ้ำสูง ถ้วยมาขายโคมหนึ่งแม่ลูก
ครับเบอร์โทรศัพท์จังหน่อยนะครับพ่อ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
หนึ่งสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด
ครับผม เมื่อนี้สองคนแม่ลูก
ครับ
สูงเท่าไหร่นะครับนี่คือสูงดีค่ะ
สูงร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับมีลูกความ
อืมครับพี่น้อง ร้อยสี่สิบท่องบ่นี่
ท้องท้องท้องจะว่าจะเรียนบ่บ่จัก
ท่องของ ท่องท่องพ่ออย่างไร
บ่มีพอ
บ่มีพ่อบ้านๆเนาะ
<laughs> ท้องบ้าน
อ่าท่องบ้านๆห้องไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หกสิบ
หกสิบ หกสิบนี่บ่รวมลูก
บ่
อ๋อแยกแยกเนาะ
แยกลูกแยกแม่
แยกลูกแยกแม่ได้ ราคาบ่รวมลูกเปิดตัวเดียวนี่หก
ลูกสามสิบสี่
หกสิบ
ลูก
รวมลูกเดียวเท่าไหร่
ลูกสามสิบสี่
ลูกสามสิบสี่
เป็นเก้าสิบสี่
อ่าเขา ลูกสามสิบสี่ครับพี่น้องนี่ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
อืม ก็สิต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ ลูกสาวลูกสาวกับลูกบ้านๆบ่ครับ
ครับลูกกันบ้านเนี่ยละมันเป็นลูกงามคือเพิ่นนอก
จักปีแล้วนี่ลูกนี่ปีเท่าไหร่แล้วนี่
มันจะปีห้าปีหกแล้วเลยครับคือ
เออปีห้าปีหกเดือนเนาะ นี่เด้อครับลูกลูกสาวลูกสาว สาวสามสิบสี่สามสิบสี่ราคากำลังดีเลยพี่น้อง นี่แม่เขา
โอ้
สูงร้อยสี่สิบครับพี่น้องแม่ลูก
ครับ
ร้อยสี่สิบ
ได้ดีขาดี
เอาพ่อขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
พ่อสวัสดีครับ
ครับผม
ครับแนะนำตัวซื้อที่อยู่ให้พี่น้องนำนะครับเบอร์โทรศัพท์นำ
ณพลแสนศรี บ้านโนนชาติหมู่หก หนองแวงโศกพระ
ครับผม อำเภอยังก็
อำเภอพ้นนี่แหละครับ
อ๋ออำเภอพลเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหกเจ็ดเจ็ด
หกหกเจ็ดเจ็ด
แปดเก้าเก้า
แปดเก้าเก้าอ่าครับผมเมื่อนี้มาโคมแม่ลูกบ่ครับเนี่ย
ครับผม ครับผม
ลูกแม่เนาะ
ลูกแม่
อืมเปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับ
เปิดไว้สิบเอ็ดหาครับ
สิบเอ็ดห้า
ครับ
สิบเอ็ดห้านี่ราคาห้องเนาะ
ครับผม
อืมสูงเท่าไหร่แล้วครับแม่
ที่อยู่ประมาณร้อยสามสิบแปดนี่แหละครับ
ร้อยสามสิบแปดตายืนยืนเทียบให้ผมนะครับยืนข้างให้พี่น้อง ห้อยสูงเท่าไหร่ก็ ห้อยสูงเท่าไหร่
ผมร้อยหกสิบ
อ่าร้อยหกสิบเนาะ
ครับผม
อ่าครับพี่น้อง เมืองสัดส่วนนะพี่น้อง นี่ลูกสาวลูกสาว
สิบเอ็ดหาครับ
เอ็ดห้าสิบเอ็ดห้านี่ลูกสาวครับ ให้ลูกมาจากตัวแล้วเนาะ
ลูกได้สามตัวครับ
ลูกสามตัวแล้ว
ครับผม
นอกจากนี้แล้วอยู่บ้านยังมีให้เมืองอีกบ่เนาะ
มีอยู่ครับ
มีมีจักตัวแล้วครับอยู่บ้าน
มีสองตัวครับมีกล้วยสาว
โอ้ เอ่อนำเสนอแน่อยู่บ้านหาเทียบตัวใดสิปล่อย มีควายสาวเด้อ
มีกล้วยสาวสองตัวครับ
ควายสาวสองตัวห้องไว้เท่าไหร่แล้วเมียสาว
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเปิดไว้สิบห้าครับแสนห้า
โอ้ควายงามเด้อ
ครับผม
เป็นลูกอีหยังล่ะ
ลูกอีหยังไอไอไออีหยังก็ไอ ยกมงคลครับ
ยกมงคล
ครับผม
เปิดไว้สิบห้าแม่สาว
ครับผมครับผม
มีใบมีหลอดบ่ล่ะอยู่บ้าน
มีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดพร้อมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวครับ
ครับ ตัวหนึ่งลูกเพชร
ลูกเพชร
ไอ อีหยังก็ละไอเพชรเพชรอุบลครับ
อ๋อเพชรอุบล
ครับมาจากสสชูวิทย์ครับ
อ๋อมาจากสสชูวิทย์
ครับผม
สิบห้าคือกัน
บ่อตัวตัวนั้นเปิดไว้สิบเอ็ดครับ
ตอนนั้นเปิดไว้สิบเอ็ด
ครับ
โอ้ครับมีสองสาวให้เลือกนอกจากโคมแม่ลูกนี้แล้วเนาะ
ครับผม
มีใบมีหลอดบ่ล่ะครับของสส
ครับมีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดพร้อมควายอุบลเนาะ
ครับผม
โอ้อ่าครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ
หอยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับผมอำนาจขอนแฝกครับ อยู่อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น มื้อนี้เอาน้ำข้อยเผือกมา
ครับเบอร์โทรศัพท์อีกอย่างก็คือครับ
ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามห้า แปดแปดแปดห้า
ครับผมมีมาจากตัวมือเนี่ย
ครับ มื้อนี้มาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวเนาะ
ครับ
เป็นควายเผือกสาวน้อย
สาวน้อย
สาวน้อยมีสายมีอย่างบ่ล่ะครับ
สายมังกรขาว
สายมังกรขาวเป็นยังไงเป็นหลานบ่คือเป็นอย่าง
ครับ อันนี้เป็นหลานเขาครับ
โอ้เป็นหลานเนาะ
นี่เป็นหลานเขา
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมืองเมืองเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไว้หาหมื่นเก้า
ห้าหมื่นเก้านี่ราคาห้องบ่
ครับราคาห้อง
อืมก็ต่อรองได้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
นอกจากนี้แล้วอยู่บ้านมีอีกบ่ครับ
มีครับ
โอ้มีตัวใดนำเสนอพี่น้องบอกรถเด้อ
อ่ามีลูกเบิ้ม
ลูกเบิ้มก็มี
แล้วก็แล้วก็พอพันธุ์แล้วก็เป็นพอพันธุ์ของไอ้สายเงินอุทัย
อืม สายเงินอุทัยก็มี
ครับ
เป็นพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับสูงร้อยห้าสิบสองครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ดพอพันธุ์ตัวผู้
โอ้พ่อพันธุ์ตัวผู้สูงร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็มีสาวแม่สาวอีหยังก็
เอ่อมีแม่สาวกับสายเบิ่ม
สายเบิ่มเนาะ
ครับ
สายเบิ่มครับนอกจากที่สาวน้อยเผือกนี่แล้วอยู่บ้านก็มีให้ชมอีกเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ก็ติดต่อเข้าไปเมืองอยากเห็นรูปเห็นสัดส่วนอย่างไรก็
ครับ
ลองถามเมืองเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
เอ่อชื่อเสวิทครับผมศูนย์แปดสองครับสี่หกสองห้าห้าสองห้าครับ
ครับเสียวิทย์ ครับ ครับผมบ้านใดเนาะครับ
บ้านลานนาเพียงครับคอกควายลานนาเพียงครับ
โอ้เสียคอควายลาดนาเพียงนะครับเนาะ
ผมครับ
ครับ มื่อนี้มีโอกาสได้พูดคุยตัวจริงนะครับเนาะ
ครับครับ
<laughs> ฝากเนื้อฝากตัวน้ำครับช่องเก่าชนะจน
ครับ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 อ๋อเคยได้ยินอยู่ครับผม
ครับมื่อนี้ ครับมีนำเสนอจากตัวแล้วครับ
วันนี้เอา มาเรียนน้ำพี่น้ำน้องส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 องตัว
โอ้ มาเล่นน้ำพีน้ำนองสองตัวนะครับเนาะ
นี่ผสมกระทิงคู่ไปครับร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า
ครับควายลูกสองในท้องลูกแรก อ่าลูกเล่า สุดตายครับ
โอ้
ตายตอนสองเดือนกว่าครับ
ครับผม เฮียเปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับ
เปิดไว้หกหมื่นห้าครับผม
เปิดไว้หกหมื่นห้าเนาะครับเนาะ
ยังยังผอมอยู่ครับ
อืม ยังพร้อมอยู่
ครับ
นี่ได้ครับ
สูงประกันเลยครับร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าประกันเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
ลาดนาเพียงนะครับเด้อมีโอกาสได้มา เห็นตัวจริงเพิ่นนะครับเนาะมื้อนี้ นี่ครับผมหกสิบห้า ครับนอกจากนี้มีอีกโคมหนึ่งเนาะครับเนาะ
ผมแนะนำให้ก็ได้
ครับอ่าแนะนำให้ครับโคมนี่
แม่ลูกปูครับ
ครับแม่ลูกภู
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับผม
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้า
ลูกสามตัวต่อไปตัวนั้นลูกตัวที่สองครับลูกตัวผู้สวยๆ
ครับท้องท้องที่ในท้อง
อ่าผสมอ้วนขีดดำๆไปได้สามสี่มือครับผม
ครับผม
ผสมพอพันธุ์อยู่คอกครับตัวนั้นครับ
สามในท้องเนาะ
แม่นครับผม
พอในในคอกเนาะครับเนาะ
ครับนมดี
นมดี
นมดีครับแต่นี่จอยแน่เพราะว่าลูกเราก็หีดนมเนาะครับ
อืม ครับผมลูกหีดนม
แม่นครับ
นี่นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเมือง
ทั้งลูกผูเก่งครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
อ่าเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
สูงร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าสูสีนะครับเนาะนี่ร้อยสามสิบห้า นี่คอควายลาดนาเพียงครับพี่น้อง
ครับว่างๆไปยามกันได้ครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณหลายๆที่สิมีโอกาสสิไปหาอยู่ครับ
ถ้ามีโอกาส ไปเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกันครับผม
<laughs> ครับผมนี่
นี่เอาไปพัฒนาเลยครับผมใส่กระทิงผู้ไปครับผม
ใส่กระทิง
เจ้ากระทิงผู้
ครับผม
ของเสี่ยไพบูลย์ปัญญาคำครับ
ครับผมนี่ราคาเบาๆหกสิบห้าเนาะ
อ่าของท่าน แม่นครับของท่านอบตฤทธิ์ครับผม
ครับผม
ออก
ราคานี่เฮีย ลดให้ได้อีกบ่นี่ต่อรองนี่
ได้ครับผมได้ครับ
ได้อีกเนาะโอ้เฮีย
ได้ครับขอให้มากครับผม
ใจดีเฮียออกมาเพื่อเกษตรกรอยู่แล้ว
ครับผม
<laughs>
นิสัยดีเชื่องครับผม
ครับเชื่อง
กันมักเบอร์ง่ายกับลูกคอกกะมีหลาย
อ้าวครับให้เฮียฝากครับผม
ครับฝากข้อควายลาดนาเพียงนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ หก สอง ห้า ห้า สอง ห้าครับผม ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับสอบถามเรื่องการพัฒนาควายนะครับมี แม่พันธุ์ลูกพันธุ์
ครับผม
ให้เลือกชมนะครับบ้างก็ไปเยี่ยมยามกันครับ ที่ตั้งบ้านลานาเพียงตำบลสวัสดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ หก สอง ห้า ห้า สอง ห้าครับผม
ครับผมอ่าขอบคุณเฮียครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับพี่น้องครับมาถึงช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขอทิ้งท้ายไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเพื่อสะดวกในการอัปโหลดหรือว่าลงคลิปสิได้รวดเร็วขึ้นครับก็เลยต้องตัดเป็นช่วงบ่กี่นาทีครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องติดตามชมต่อในตอนที่สองและก็ตอนที่สามต่อไปเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ